สวัสดีครับพี่ๆนาๆนะครับ นักยิงปลา ทุกท่านครับวันนี้ก็มาเขื่อนลำแชะ หมายเดิมหมายประจำ ห่างหายไปนานนะไม่ได้ลงคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ มาหาล่าปลาชะโดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแต่งตัวลุยกันเลยครับ ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ เตรียมตัว
เฮ็ดได้ไง
ลงหมายครับ
แอปเดี๋ยวต้องไม่มี
ดูสภาพน้ำครับคลื่น บุ่ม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 เลย
อะไร
หัวหน้าใหญ่
สวัสดีครับเฮ็ดหยังก็ได้ไงแล้วแฟนเพจนะครับผม อย่าลืม
พาลุย
ติดตามเด้อ ตัวนี้สมานบ่
โอเคครับสำหรับคน
ยังตะกาเขียว
ที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงน้ำนะครับลุยครับหาล่าปลาชะโดกันนะครับ ไปครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วลุย
โดนนะตัวแรก ตัวแรกมา ใกล้ๆใจเลยครับ ใช่ใช่ใช่ โดน มันกลับตัวออกไปนะครับยิงตามตูดไปนะ เดี๋ยวมาดูเลยครับ โดนตรงไหน นี่นะครับ นี่นะครับ แผลเข้านะครับ เข้าข้างหลังนะครับ ยิงข้างหลังทะลุนี่ครับ ไซส์ประมาณสัก4 โล นี่นะครับแต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับไซส์สวยเลย โอเคครับ น้ำไม่ค่อยใสนะครับแต่ ถ้าปลามันก็จะเข้าระยะ ใกล้ๆ น้ำใสแค่ไหนแล้วก็ปลามันก็เข้าใกล้ขนาดนั้นนะครับ โอเคครับขออยากเก็บปลานะครับไปเดี๋ยวไปดู ผุดต่อไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม่รู้เลยตัวเดิม เชิญชมครับ มาแล้วครับ
เสเสเส เอา
ไหลดี
ร้อยเชือกไหม อุ้ยใหญ่ อุ้ยจานเกือบหลุดจานแทงกันทะลุดิ
โอ้โห
ตัวเดิมแหละ ไซส์เดิมแหละไซส์เดิมแหละไอ้ บอกแล้วมันมีของ
บอกแล้วว่าเราต้องระดับอาจารย์ลง เอาละครับ ใหญ่ ไปฝากกดติดตามด้วยนะครับปลาโดใหญ่ โอ้ยปืนบ่ได้ปลดเซฟพี่น้องเอ้ยเสียดายปลายยี่สก โอ้ย ปืนบ่ได้ปลดเซฟครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายเสียดาย
ก็ได้เวลา ขึ้นน้ำกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปผลงานกันเลยนะครับ วันนี้ ก็หมานอยู่ครับหมาน นี่ครับมาดูผลงานกันเลย โดใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะ7แน่นอน นี่ครับผลงานผมวันนี้ ก็1 2 3 4 5 5 ตัว โอ้ย ครับพี่น้องครับนี่ฮะประงาบประงาบอยู่เลยครับ ก็สรุปผลงานวันนี้ครับ ไม่แห้วนะครับ ได้ตัวอยู่ แต่อาจจะตัวอาจจะห่างหน่อยครับ ก็พอ